สวัสดีค่ะแบมจากคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ วันนี้แบมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับห้องสมุดกลาง หรือว่าสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แหล่งรวมความรู้และหลากหลายบริการไว้ที่นี่ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พี่คะฝากถุงผ้าไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นิสิตสามารถใช้บริการตู้ล็อกเกอร์ฝากของได้ทางฝั่งนี้ค่ะ อาคารทางด้านโน้นเองก็มีบริการตู้ล็อกเกอร์ฝากของเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ
และตรงนี้ก็เป็นบริการยอดฮิตของที่นี่ ไอเทมที่เด็กป.ตรีอย่างเราห้ามพลาด ใครที่ต้องการใช้แล็ปท็อปไม่ต้องแบกมาเองจากบ้าน เพราะที่นี่มีให้ยืมถึง 200 เครื่อง รวมถึงเขามีแท็บเล็ตให้ยืมอีกด้วยนะ และตรงนี้ก็ยังมีโซนอินเทอร์เน็ตที่คอมแรงเวอร์เป็นร้อยเครื่องเลย และวับมาอยู่ที่โซนนี้ โซนที่แบบภูมิใจนำเสนอสุดๆ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Edutainment Zone แหล่งรวมความสนุกแบบจัดเต็ม โซนนี้ Co-working Space มีทั้งในส่วนพื้นที่นั่งอ่านชิลๆ มีทั้งห้องสตูดิโอเพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์ หรือใครจะมาลองไลฟ์สดที่นี่ก็ได้ อุปกรณ์ครบมาก แต่เบาเสียงหน่อยนะ เกรงใจห้องข้างๆ และโซนนี้สายซีรีส์ห้ามพลาดเพราะว่าโดนตกจากโซนนี้หลายคนแล้วค่ะ ตรงนี้เรามีบริการ Netflix ให้สำหรับคอหนังตัวจริง และนี่คือโรงหนังของเราค่ะ แบบกลุ่มเล็กๆมินิมอลก็มีนะคะ ใครมาเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยก็สามารถใช้ห้อง mini theater ของเราได้ค่ะ ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีทั้งหนังสือทรัพยากรออนไลน์ รวมถึงบริการต่างๆ ที่อัดแน่นพร้อมให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นสังคมเล็กๆ ที่ทำให้เราได้เจอเพื่อน เจอมิตรภาพดีๆ พร้อมที่จะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วยค่ะ ที่นี่มีพื้นที่อ่านหนังสือให้เลือกเยอะมาก ชั้น 3 ตรงนี้ก็มุมโปรด ไว้ชวนแก๊งเพื่อนมาติวหนังสือสอบที่ห้องศึกษากลุ่ม หรือวันไหนอยากเป็นมนุษย์ introvert ก็มาใช้ห้องศึกษาเดี่ยว ที่มีให้บริการถึง 22 ห้อง ยังไม่หมดนะ ยังมีชั้น 4 และชั้น 5 ที่มีพื้นที่นั่งอ่านหนังสือกว้างๆ ให้นั่งอ่านได้เต็มที่ และในช่วงสอบ final ที่นี่เปิดให้บริการยาวๆแบบ 24 ชั่วโมงไปเลย หนูจะมาทำรายงานในหัวข้อเศรษฐศาสตร์อะค่ะ
ได้ค่ะ ดูที่หน้าเว็บไซต์สำนักหอสมุดนะคะ
การสืบค้นง่ายมากค่ะ นิสิตสามารถทำการสืบค้นผ่านช่องทาง KU Library Catalog ที่หน้าเว็บไซต์สำนักหอสมุด สืบค้นเป็นชื่อเรื่อง ผู้แต่ง คำสำคัญ ที่สำคัญ ห้องสมุดยังมีการจัดอบรมการสืบค้น OPAC หรือ KU Library Catalog ลงทะเบียนง่ายๆ ได้ที่หน้าเว็บไซต์ที่ Information Literacy Service โดยหนังสือเราจะให้บริการอยู่ที่อาคารช่วงเกษตรศิลปการ ซึ่งจะแยกหนังสือตามแต่ละชั้นค่ะ ในส่วนของชั้น 3 จะเป็นหนังสือเก่า ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ขึ้นไปค่ะ และชั้น 1 เราจะให้บริการหนังสือใหม่ตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงปีพ.ศ. 2548 ค่ะ และเราแยกหนังสืออ่านนอกเวลา นิยาย เรื่องสั้น เรื่องแปล ไว้ที่ห้อง Eco Library ค่ะ บรรยากาศน่าอ่านแบบ feel คาเฟ่ แวะไปอ่านหนังสือชิลๆได้นะ หรือถ้านิสิตยังมีคำถามในการบริการเรื่องอื่นๆ เราก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น KU Lib Chat Line Official เพจ Facebook Instagram ตอบได้ทุกข้อสงสัยเรื่องการให้บริการค่ะ ทักมานะ
ได้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ
พี่ๆบรรณารักษ์บอกให้ฟังว่า นอกจากเราจะยืมหนังสือกับพี่ๆที่เคาน์เตอร์ยืมคืนได้แล้ว เรายังยืมได้ด้วยตัวเองที่เครื่อง Self Check หรือผ่านมินิแอปบนมือถือ จะยืมหรือคืนก็ทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลย และถ้ายืมหนังสือไปแล้วเพื่อนๆยังใช้ไม่เสร็จ ก็ยืมต่อได้ด้วยตัวเอง Renew ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง หรือจนกว่าจะมีคนมาขอใช้ต่อ โดยเข้าไปที่ My Library Account Renew จากหน้าเว็บไซต์หอสมุดก็ได้นะ หรือง่ายไปกว่านั้นคือ Renew ผ่านมินิแอปก็ได้ ในแอปจะแสดงรายการทรัพยากรที่ยืมทั้งหมด แล้วก็เลือกรายการที่จะยืมต่อได้เลย อ่านไปยาวๆ ถ้าไม่สะดวกจะมาห้องสมุดก็ทำออนไลน์นี่แหละ ง่ายสะดวกดี หลังจากที่ได้คุยกับพี่บรรณารักษ์แล้วเนี่ย ก็ทำให้รู้ว่าหอสมุดของเราน่าสนใจมาก หนังสือก็เยอะไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิชาการ หนังสืออ่านเล่น บริการก็หลากหลาย แล้วก็พื้นที่อ่านหนังสือที่เยอะไปหมดเลย แบบนี้เนี่ยไม่แวะมาไม่ได้แล้วนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รั้วเกษตรนะคะ มาสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มเรียนที่นี่จากตรงไหน ก็ลองแวะมาที่นี่ได้ค่ะ เราพบกันที่สำนักหอสมุดนะคะ ขอตัวไปเล่นบอร์ดเกมก่อน บ๊ายบายค่ะ